ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปลื้มใจดีใจนะพี่น้องขอบคุณค่ะ มักเอ้ยทลาอย่าไปซาให้บ้านเขา ได้ตำแหน่งแฟนของอีเท่า โตเจ้าสิสุขสบาย อยากได้ ยังให้บอกเลยโลดบอกเคยขัดใจสักกระเบือหอดเดือใหญ่สิจัดให้ตามใจคนดี ไอ้ปงไอ้โปนโฉนดที่ดินพร้อมเปให้เจ้า กันมามาคาอีเท่า โตเจ้าสิห่างสิมี นอนดูอยู่แพ้ มีบ้านมีรถให้ขี่สละโสดมาเป็นแฟนพี่ สิเป้เจ้าทุกอย่าง อีเท่าจริงใจอยากได้ยังให้น้องบอกมาไม่ต้องยากกับคำคนสา ว่าควงสาวใหญ่คือ หาเงินกะเก่งงันบาทแห่งเจเจ้าสิบ่เมื่อยถ้าน้องได้หักกับเอ้ยสิเปเจ้าตามใจ มักเอ้ยทลาอย่าไปซาไทยบ้านเพิ่นเรา ถึงแม้นว่าเอ้ยสิเท่าขอ ว่าอย่างเดียวใจ บอกหักเมื่อนี้เงินในบัญชีสิโอนให้ใส่ ขอเพียงน้องอย่ามีภัยหากเลยหลายคนเดียวก็พอ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำว่า สู้ๆ ขอบคุณนะคะ ขอเสียงคนยังหักแพงกันนะคะ ขอบคุณนะคะ อีเจ้าจริงใจอยากให้ยังให้น้องบอกมาไม่ต้องยากกับคำคนสา ว่าควงสาวใหญ่คือ หาเงินกะเก่งงั้นบาทแห่งเจเจ้าสิบ่เมื่อยถ้าน้องได้หักกับเอ้ยสิเปเจ้าตา มักเอ้ยเท่าลาอย่าไปซาที่บ้านเพิ่นเอา ถึงแม้นว่าเอ้ยสิเท่าขอ ว่าอย่างเด้อใจ บอกหักเมื่อนี้เงินในบัญชีสิโอนให้ใส่ ขอเพียงน้องอย่ามีไว้หากเลยเลยอายคนเดียวก็พอ บอกหักเมื่อนี้เงินในบัญชีสิโอนให้ใส่ ขอเพียงน้องอย่ามีภัยอาจได้ได้ คนเดียว ก็พอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจพ่อแม่
ดีใจ
เสื้อว่าหัวหน้าข่อยเมื่อนี้ ดีใจแห้งในหัวใจคือสิแบบว่าปุ๊บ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 เห็นพี่น้องมาหาหลายปานนี้
อยาก
ขอเสียงอีกรอบแม่ค่ะ มีความสุขหลาย
หนูอยากจะพูดคำหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้า ถ้าสักมื้อหนึ่ง ถ้ามีแฟนคลับบางคนที่อาจจะไม่รักหนูแล้ว หนูอยากให้อยากให้ทุกคนยังรักยังรักองค์กรยังรัก ทีมงานทุกคน เพราะว่า หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใส่ จุดประสงค์ ที่เขาต่อสู้ที่หนูต่อสู้มา หนูทำวงแสงทองหนูทำวงแพรวพราวแสงทองมาตั้งแต่แม่เทพยังอยู่แล้วก็มินิลุยอยู่เคียงข้าง หนูไม่อยากให้มันพังเพราะตัวหนู แต่หนูอยากบอกว่าหนูขอโทษทีมงานทุกคนนะคะ หนูอยากขอโทษ เอฟ ซี ดีให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น รวมถึงตัวหนูเอง แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลายตัวนี้หนูยอมรับ ในส่วนที่เราผิดพลาด แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง แค่นั้น หนูยังอยู่ตรงนี้หนู หนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำบาวง เกือบร้อยชีวิต ที่ต้อง พึ่งพาตัวหนูหนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องโดยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคน หนูขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานหนูหนูขอบคุณ เอฟ ซี หนูขอบคุณผู้จัดทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
วันนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในวงนะเชื่อว่าทุกคนในวงยังรักแม่แล้วก็เคารพแม่ อยากอยากจะอยู่เคียงข้างแม่ตลอดไปนะคะแม่รักแม่มากนะ สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
วันนี้อยากให้ทุกคนมวนนะคะเด้อหนูได้พูดความในใจแล้ว
อ่า
หรือว่าหนูสวงแล้วต่อจากนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความมวลนะคะ
เขาสิพาพี่น้องมวนพี่น้องยาวพี่น้องเด้าว่าแม่มือนี่
แมน แมนค่ะ
เอาเด้า
โอเค